สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว มีใครคิดถึงเกมซากุระบ้างไหมเอ่ย คือแบบว่าปอเนี่ยไม่ได้มาลงโคตรจะนานเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือปอเนี่ยจะลงแต่เกมยันเดเระนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ปอจะกลับมาลงเกมซากุระด้วยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะลืมกันนะคะ เอาละค่ะ ปอก็ไปเจอ ID หนึ่งมาค่ะ เป็น ID ที่เกี่ยวกับเกมยันเดเระอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า ID นี้นะคะเป็น ID ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำนะคะออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างเหมือนกับโรงเรียนยันเดเระมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนไปค่ะ โอ้ยคิดถึงเกมนี้มากๆเลยนะคะ เอาละจ้ายันจังสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะหุยไม่ได้มาเจอกันในเกมซากุระเนี่ยนานเลยนะคะ ใช่แล้วยูฮู เอาล่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมโรงเรียนยันเดเระกันนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ ทุกคนเอาล่ะยันจัง แต่ว่าก่อนอื่นนะ เธอเนี่ยจะต้องไปหารุ่นพี่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะรุ่นพี่ โอ้โห นี่เลยค่ะ คือเป็นเวอร์ชั่นที่เหมือนรุ่นพี่นะคะ 100% แน่นอนค่ะ เพราะว่าจากหน้าตาทรงผมสีตาคือใช่เลยนะคะ ทุกคน ต้องบอกว่าเกมซากุระนะคะ เขาก็ออกแบบมาเนี่ยได้เหมือนกับเกมยันจังเนี่ยประมาณสักแบบว่า 30% นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่านี่คือเขาหน้านะคะของรุ่นพี่ซัมไพ ตรงปกแน่นอนนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ โอ้ยตายแล้วค่ะรุ่นพี่ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปโรงเรียนด้วยกันนะคะ วันนี้คือบอกเลยว่าอากาศเนี่ยก็ค่อนข้างแจ่มใสมากๆเลยนะคะเนี่ย อันดับต่อไปคือปอจะมาใส่เลข ID กันนะคะ นี่เลยค่ะทำการนะคะ กดโอเคเลยค่ะทุกคน ปึ้ม มาดูว่ามันจะว้าวขนาดไหนนะคะทุกคน โอ้ก็ค่อนข้างใช้พื้นที่เยอะพอสมควรเลยนะคะ และนี่เลยค่ะทุกคน ถามว่าเหมือนไหม บอกเลยว่า คือแบบเหมือนแม้กระทั่งพื้นเลยนะคะดูสิ โอ้โห บอกเลยว่าคนทำเนี่ยจะต้องนะคะเป็นแฟนคลับของเกมยันเดเระเนี่ยแบบเต็มตัวแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยโคตรขยันเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะ เหมือนมากๆ คือแบบจะเหมือนไปไหนก่อนคะ ทั้งดอกซากุระแล้วก็แบบว่าไอตรงทางเข้านะคะ ทุกคนค่ะ ที่มันจะเป็นแบบว่าโค้งๆเห็นไหมเอาละค่ะทุกคนมาดูว่าด้านในเนี่ยจะเหมือนแค่ไหนนะคะแต่ว่าปกติคือตรงนี้เนี่ยจะมีคุณครูนะคะ ยืนเฝ้าเนาะแต่ว่าอันนี้คือไม่มีเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน ส่วนด้านนี้คือไม่มีอะไรเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าเราเนี่ยจะไปโฟกัสในโรงเรียนกันดีกว่าเนาะ โอ้โห ดูสิคะทุกคนคือต้องบอกว่าพื้นเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนกันนะคะเห็นไหมดูสิเขาทำพื้นด้วยนะคะทุกคนเฮ้ยไม่ธรรมดาอ่ะเฮ้ยแล้วก็สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือตรงบริเวณด้านนี้นะคะก็จะมีป้ายโฆษณานะคะอยู่ด้วยค่ะซึ่งมันเหมือนกับในเกมยันจังมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะคือไอ้บริเวณนี้เนี่ยเขาก็จะแปะนะคะเป็นป้ายเกี่ยวกับ ชมรมต่างๆในโรงเรียนนะคะแล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะเห็นไหมดูสิโคตรเก๋เลยอะแกแล้วก็อันนี้คือเป็นแบบว่าเป็นชั้นวางของรางวัลนะคะซึ่งก็เหมือนกันค่ะทุกคนอาจจะไม่ได้เหมือน 100% แต่ว่าก็เหมือนค่ะนะคะได้อายุอันนึงก็เหมือนกันนะคะเห็นไหมโอ้โห ธรรมดาที่ไหนล่ะจ๊ะไหนดูซิว่ามีอีกหรือเปล่าขอขึ้นไปดูที่ชั้น2หน่อยซิชั้น2ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ชั้น3นะคะทุกคนไปดูกันนะครับ ชั้น3ก็น่าจะไม่มีอะไรนะคะทุกคนแปลว่าเขาเนี่ย น่าจะตกแต่งแค่บริเวณชั้นล่างเท่านั้นนะคะโอ้โห ถามว่ามันดีไหมปอว่ามันดีนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ด้านนี้เลยค่ะทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็นมุมที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแน่นอนนะคะเพราะว่ามันคือโซนน้ำพุที่ว่าจะมีคนน่ะเดินไปเดินมาตลอดเวลาเลยนะคะทุกคนเอาละค่ะรุ่นพี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะไหนๆเราก็มาโรงเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวฉันจะพารุ่นพี่เนี่ยไปเที่ยวดีกว่านะคะเอ้าเดี๋ยวนะอ้อ เหมือนปอจะเพิ่งสังเกตว่าตรงบริเวณด้านนี้นะคะทุกคนเขาทำเป็นล็อกเกอร์ค่ะเห็นไหมเป็นล็อกเกอร์ยาวๆนะคะซึ่งก็เหมือนกับในเกมยันจังเหมือนกันนะคะว้าวหุยคือเพิ่งสังเกตนะเนี่ยเห็นไหมโอ้สุดยอดไปเลยเอาละค่ะรุ่นพี่ไปค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะฉันก็จะพารุ่นพี่เนี่ยไปกินไอติมแล้วกันนะคะสำหรับเกมซากุระนะคะใครที่อยากจะให้ปอเนี่ยมาทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถนะคะพิมพ์แนะนำปอใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคนใช่แล้วเอาละค่ะคือเราก็จะกลับมาที่ร้านเดิมนะคะคือเป็นร้านที่เราเนี่ยมากินเป็นประจำเลยนะคะเอาละค่ะเราจะนั่งโต๊ะไหนดีล่ะคะเนี่ยเอาเป็นโต๊ะนี้แล้วกันนะคะรุ่นพี่นั่งเลยค่ะรุ่นพี่ค่ะ วันนี้ฉันอยากจะกิน อยากกินอันนี้แล้วกันนะคะคือ1,000เลยอะแก นี่ กำลังนั่งกินมังกะลองอยู่ค่ะเอ้าแล้วคือรุ่นพี่ไม่เดินมาหรอคะรุ่นพี่คะก็คือรุ่นพี่นะคะกินกาแฟใช่ไหมส่วนเราก็คือกินมังกะลองค่ะทุกคนคือต่างคนต่างกินไปยิ้มไปโอ้โหคือแบบดูมีความสุขดีนะคะเนี่ยทุกคนใช่ไหมโอ้ยรุ่นพี่คะอร่อยอร่อยจังเลยนะคะรุ่นพี่โอ้ยก็แน่นอนแหละยันจังเพราะว่าร้านนี้เนี่ยของเขาเนี่ยมันดีจริงๆนะใช่แล้วค่ะ เมื่อไหร่รุ่นพี่จะกินหมดล่ะคะเนี่ยโอเคค่ะรุ่นพี่คะตามมาเลยค่ะอ๋อยรุ่นพี่คะอิ่มจังเลยนะคะรุ่นพี่โอ้ยรุ่นพี่ก็อิ่มเหมือนกันนะครับใช่ไหมคะใช่ไหมคะไว้ฉันเนี่ยจะพารุ่นพี่นะคะมากินที่ร้านนี้อีกนะคะรุ่นพี่ ได้เลยครับงั้นก็ไปค่ะทุกคนตามมาเลยค่ะรุ่นพี่เอ๊ะว่าแต่เราเนี่ยจะไปไหนดีนะคะเนี่ยทุกคนอ๋อรู้แล้วก็คือเราเนี่ยกลับเข้าโรงเรียนกันดีกว่านะคะ ไปค่ะทุกคนไม่ได้นะคะไม่ได้เราเนี่ยจะพารุ่นพี่นะคะโดดเรียนไม่ได้นะคะใช่ไหมคะรุ่นพี่โอ้ยดูสิคะทุกคนคือแบบว่าบรรยากาศคือแบบว่าเหมือนเราเนี่ยอยู่ในเกมยันจังมากๆเลยนะคะเนี่ยใช่ป้าโคตรเหมือนน่ะจริงไปค่ะได้เวลาเข้าเรียนแล้วนะคะ เราต้องเป็นเด็กดีค่ะห้ามโดดอ้าว เดี๋ยว อะไรอ่ะพอเรามาถึงก็คือว่าทุกคนเนี่ยเรียนจบคาบนี้แล้วหรอแล้วทุกคนจะเป็นไหนกันเหรอคะงั้นปอจะตามไปแล้วกันเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวปอจะตามเพื่อนๆไปนะคะเอ้ยหรือว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะไปเรียนวิชาพละวะต้องใช่แน่ๆเลยทุกคนได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะชิ่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยค่ะนี่เลยไปดูกันนะคะนี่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 ฟรึมว้าวลูกพี่คะฉันหุ่นดีไหมคะลูกพี่โอ้ยันจังเธอนี่มันหุ่นดีเหลือเกินอ่ะอ๋อก็ธรรมดาแหละค่ะลุงพี่คะไปแล้ววิ่งค่ะปึ๊บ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 เฮ้ย เอาดีเอาดีคือเราปลดล็อกแล้วเหรอเนี่ยคือจะบอกว่าตั้งแต่ปอเล่นเกมซากุระมานะคะปอไม่เคยเล่นตามเนื้อเรื่องเลยนะคะทุกคนค่ะจริงๆไม่เคยเล่นตามเลยนะคะ <laughs> ก็คือว่าฉันเนี่ยวิ่งจนปวดน่องหมดแล้วนะคะรุ่นพี่ค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะรุ่นพี่เอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมารีวิวนะคะโรงเรียนที่เขาเนี่ยตกแต่งมาได้เหมือนกับเกมยันจังเนี่ยประมาณ 100% เลยนะคะทุกคนเหมือนตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียนเลยนะคะโอ้โหก็นั่นเลยค่ะทุกคนใครที่อยากจะลองไปเดินเล่นนะคะปอก็จะทิ้ง ID นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน